สวัสดีค่ะวันนี้พี่อมจะมาสอนวิธีการประกอบว่าวผีเสื้อนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเรียกว่าดั้งนะคะนี่นะคะ ซึ่งจะมีขนาดสั้นที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของลำตัวค่ะ ซึ่งจะเหลาให้บางๆนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถโค้งงอได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของปีกนะคะ ซึ่งจะมี2ชิ้นนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะเหลาส่วนปลายอีกข้างนึงนะคะ ให้สามารถดัดงอๆแบบนี้ได้นะคะนี่นะคะ ซึ่งจะทำเหมือนกันทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือทั้ง3ชิ้นนี้นะคะ จะมีความยาวเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการมัดไม้ส่วนตัวนะคะ เข้ากันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มัดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการมัดครึ่งตัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยจะมัดบีบเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมัดบีบให้ได้รูปทรงคล้ายๆกับลำตัวของผีเสื้อนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการมัดในส่วนของปีกนะคะ โดยจะใช้จุดกึ่งกลางของทั้ง2ชิ้นมาประกบกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มัดในลักษณะคล้ายๆกับลูกกากบาทแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการมัดได้เลยค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้2ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันค่ะ โดยที่จะวางในลักษณะนี้นะคะนำจุดกึ่งกลางทั้ง2จุดเข้ามาประกบกันแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการมัดทั้ง4จุดนี้เข้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อเรามัดทั้ง4มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการมัดส่วนหัวแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมัดส่วนหัวบีบเข้ามาเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มีลักษณะคล้ายกับหัวของผีเสื้อค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มัดเชือกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมัดมาอีกข้างหนึ่งค่ะ ในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการมัดปีกนะคะ โดยจะมัดปีกล่างกับปีกบนติดกันแบบนี้นะคะ โดยจะดึงเชือกส่วนนี้ให้ตึงค่ะ แล้วทำการมัดอีกข้างหนึ่งในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ เราก็ทำการมัดเหมือนกันเลยนะคะ โดยจุดสังเกตนะคะ ก็คือให้เชือกทั้งสองข้างนะคะ มีความยาวเท่ากันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการประกอบในส่วนของดั้งเข้าไปกับลำตัวนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยที่เราจะมัดให้ไม้ส่วนดั้งนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จในส่วนของโครงว่าวแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปติดกระดาษกันนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดกระดาษนะคะ โดยที่เราจะวางโครงว่าวนะคะ ไว้บนกระดาษแบบนี้ค่ะ แล้วตัดกระดาษให้ห่างจากโครงว่าว2เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับส่วนโค้งนะคะ เราก็จะตัดกระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการทากาวได้เลยค่ะ แล้วทำการติดได้เลย แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบตัวว่าวเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับว่าวผีเสื้อค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งคาว่าวนะคะ แล้วก็ทำการวิ่งได้เลยค่ะ